ทุกคนครับวันนี้ผมอยากจะขอใช้สิทธิพิเศษนะครับของสมาชิกเสือร้องไห้ในการโปรโมทสองอย่างในคลิปนี้นะครับอย่างที่หนึ่งเนี่ยคือผมอยาก
กุ้งอร่อยมากเลยครับกุ้ง
โปรโมทกู
เอ้ยไอ้หนุ่ม ไอ้คิวเขาก่อน
อย่างแรกที่ผมอยากโปรโมทในวันนี้คือมีนักร้องท่านหนึ่งนะครับที่หลังจากโควิดมาเนี่ยเขาค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องการ
เซ็กเสื่อมเหรอฮะ
ใช่ครับเหมือนกับผมเลยตั้งแต่กุ้งแล้วนะฮะ
นักร้องไงนะ
ทำไมไปเวนั้น
มีนักร้องท่านหนึ่งที่หลังจากช่วงโควิดมาเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องร้อนงานครับ
ร้อนงาน
ร้อนเงิน
ร้อน
อ่าร้อน
แหละร้อนเงิน
ร้อน
งาน
แหละร้อนเงินแหละ
งาน
มีครอบครัวด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ลูกสองคนนี้ป่ะ
โอ้โห ลูกชายทั้งคู่กินเยอะด้วย
โอ้แย่ละแย่ละ
อันนั้นคืออย่างแรกที่อยากโปรโมทแล้วอย่างสองอ่ะ
อย่างที่สองเนี่ยคืออยากโปรโมทเจ้าของร้านอาหารร้านนี้ไม่ใช่โปรโมทร้านด้วยนะโปรโมทตัวเจ้าของร้านเพราะว่าเป็นเพื่อนพี่ทีซึ่งเพิ่งอกหักมาหมาด
อื
ๆอย่าเพิ่งไปคิดว่าแบบเป็นเด็กหนุ่มอายุยี่สิบแปดอะไรไม่ใช่สี่สิบ
ม
สี่สิบเอ็ดแถวๆนี้แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้รายการเราเป็นนี่เหรอ
เอาจีบผมหน่อยเหรอ
จีบเจ้าของร้านหน่อยเหรอ
จริงๆไม่ต้องใช้คำว่าจีบก็ได้คุณคุณเดินเข้ามาคุยกับเขาเลยก็ได้เขาอยู่ร้านนี้เกือบทุกวันซึ่งเดี๋ยวไอ้ตัวเจ้าของร้านเดี๋ยวค่อยโผล่มา
เดี๋ยวค่อยมาคุยดีกว่าเพราะว่าบางทีเขาที่เขาอกหักเขาอาจจะไม่อกหักเขาอาจจะแค่ตั้งใจมารักข้างเดียวอยู่แล้วเปล่า
เฮ้ย
หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
เฮ้ย ทำไมได้อ่ะเฮ้ยทำไมได้อ่ะทำไมได้อ่ะโอ้โห
อันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจเออโทษโทษที ถามเนี่ยมันมันแวบขึ้นมาแวบขึ้นมายังไงนะของพิธียังไงนะของพิธียังไงนะตอนนี้
อย่างที่พี่โค้ดบอกเมื่อกี้ครับตั้งใจมารักข้างเดียวอยู่แล้วเป็นซิงเกิลล่าสุดของผมเองครับผม
เอาเอาเรื่องปัญหาเราเลย
คือมันมีโพสต์หนึ่งที่ในเพจวง Jetset'er เคยลงไปเราจะแบบว่าพักงานวงอะไรเงี้ยแต่แบบสื่อเองอะไรเอ่ยเพื่อนๆคนในวงการเขาก็คิดว่าวงแตกกันหมด
เข้าใจผิดเข้าใจผิดครับ
เขาแชร์กันไปว่าโอ๊ยเสียดายจังเลยวงนี้ฟังมาตั้งนานอะไรอย่างงี้เสียใจที่วงแตก
อ่าทุกคนก็เลยตีความไปว่าอ๋อทุกคนเลิกทำดนตรีแล้วเพราะพี่เอสก็ออกมาทำเสือร้องไห้
ใช่
พี่โอก็ไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วตอนนี้
ใช่
สงสัยพี่หมูพี่ทีก็คงมีอะไรทำแหละ
คงจะรวยแล้วอยู่บ้านแหละอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เลิกดีกว่าเลิกดีกว่า
เปล่าเลย
ไม่มี ไม่มี
พอหลังจากวันนั้นใช่ไหมครับแล้ว feedback กลับมาว่าวงแตกไอ้ผมก็แบบเฮ้ยโลกว่ะเลยโพสต์อีกวันนึงว่าแบบเฮ้ยแก้ข่าวว่าจริงๆมันไม่ใช่เออยังไม่แตกอะไรเงี้ยไอ้โพสต์ที่ผมแชร์ไปแชร์สองร้อยอ่าแต่ไอ้โพสต์วันก่อนวงแตกเนี่ยแชร์
เอา
สามพัน
แชร์สามพันไม่พอนะมีการแคปภาพไปลงแชร์ได้ประมาณห้าหมื่นเนี่ย
เออใช่อีกเยอะ
ตามไทม์ไลน์ผมก็จะมีคนมาโพสต์เต็มไปหมดเลยเช่นเสียดายวงนี้จังเลยเสียดายจังเลยคิดในใจ
อ่า ถูกต้อง
ยัง
ยัง
ผมว่าถ้าถูกต้องเลยนะ Jetset'er อ่ะก็คือพักวงจริงๆอ่าแต่ตอนนี้วงที่ยังเหลืออยู่ที่เขาจ้องจะเล่นให้คุณอยู่เนี่ย
อ่าก็พักผลงานวงไป
ก็คือวง Jet Set หย่อสูตรต่อ สองห่อใส่ไข่ ก็คือไม่ต้องติดต่อ Jetset'er ก็ได้แต่คือคุณติดต่อ Jet Set หย่อสูตรต่อเนี่ย
ได้
ก็จะมีพี่พี่ที
ได้
โอ้ยเสียวเลยอ่ะ
ไปเป็นตัวยืน
เอาพูดบ้างๆเลยสรุปติดต่อเป็นทีเจได้
อ่
ทีเจ็ตทีเจ็ตไปได้
อ่า
า
อ่า
เราก็จะเห็นเดี๋ยวมีพี่หมูพี่หมูไปเล่นด้วย
อ่า
แล้วเดี๋ยวใครว่างก็อาจจะแวะไปเล่น
แล้วถ้าผมว่างผมจะไป
อ่าไปตีด้วย
ผมจ้องจะเล่นให้คุณอยู่
อ่า
โชว์ของ Jetset'er หรือโชว์ ที เจ็ต
ใครที่
ก็คือ band เดิมมาเล่นหมดเลย
ใครที่คิดถึงเพลงของ Jetset'er นี่จ้างได้พี่ดียังอยู่แอบกระซิบมารู้ว่าช่วงนี้มีราคาโปรโมชั่นด้วยเอ้ย
ใช่ใช่ใช่
อ้าว dealer ที่ติดต่อนะทั้ง
แอบรู้มา
ถูกต้อง
ประเทศฮะ
ใครที่เคยซื้อแบบตอนแบบเครื่องจักรสังหารอยู่อะ
เออตอน
ช่วงสมัยเขาเครื่องจักรสังหารอะคุณซื้อยุคนี้ผมกระซิบให้ว่ามีโปรโมชั่นแล้วบอกเลยราคาแบบคุณต้องว้าวอะ
เกิดไปลิปตาลิปตาเล่นอยู่แต่แบบเฮ้ยทางลูกค้าติดต่อมาบอกว่าเพิ่มพี่พี่ทีมาร้องให้สักสามเพลงได้ไหม
ไม่ติดนะ
จ่ายเงินเพิ่มจ่ายได้ไหม
อันนี้ไม่ติด
ได้ไหม
เหน็บมาเหน็บมา
แพ็คคู่ไปกับงานแต่ง No One Else กับทีเจ็ดไปร้องเพลงจูบ
ได้ไหมไปเออ ไปร้องงานแต่งแล้วมีพิธีเจ็ตอ้าว
เออ โอ้โหโรแมนติก
เฮ้ยทุกวันนี้ร้องกันแต่งผมก็ร้องเพลง No One Else อยู่
อ้า
เออ
วอ้าวอ้าวลงตัวแล้วลงตัวแล้ว
พักครับนี่ก็เล่นโอ้โห
เออ
นะ
อ่ะพอได้ติดต่อได้เนี่ยแปลว่า
ต่อได้
ทุกคนฟังไว้นะครับครับร้อนเงินจริงครับอ่ะ
ตามนี้ และเส้นทางสายดนตรีเขายังไม่จบลงนะนะลูกเขาบอกว่าอย่าเพิ่งพ่อ พ่อยังต้องร้องเพลงต่อเออ
ทีนี้มาถึงร้านบ้างดีกว่าร้านนี้ยังไงพิธีเป็นร้านเพื่อนพิธีเหรอ
จริงๆร้านนี้โอ้โหประวัติศาสตร์ยาวนานมากตั้งแต่ผมเรียน เอ แบค ปีหนึ่งนะน่าจะปี สองพัน ตอนนั้นเขาเปิดร้านพอดีครับเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนตั้งแต่วชิราวุธแล้วแล้วก็ไปเรียนที่ เอ แบค ด้วยกันเวลาแบบเลิกเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยขากลับบ้านผมก็จะขับมา
เออ
ผ่านร้านเขาอยู่ดีแล้วก็มานั่งกินเริ่มแรกเลยเป็นร้านหมูกระทะจิ้มจุ่มจิ้มจุ่มหมูจุ่มนะมีหม้อทุกทุกโต๊ะเลยสักพักหนึ่งปุ๊บเขาก็เปลี่ยนไปเป็นแบบว่าอาหาร
ที่นี่นี่นะ
seafood พวกอาหารจีนอาหารไทยแล้วที่มันเด็ดๆก็คือเขาจะมีแบบซุ้มคอหมูย่างซุ้มส้มตำอ่ะที่มันอยู่หน้าร้านคือมันเป็นจุดขายเวลาคนเดินผ่านมาเฮ้ยอยากกินส้มตำอ่ะก็สั่งได้อะไรอย่างเงี้ยครับอ่
อ่า
โอเคร้านนี้ชื่อว่า
า เมื่อก่อนชื่อร้านว่าหน่อย seafood ตอนนี้ชื่อว่าสตรีท seafood ถ้าคนท้องถิ่นเลยนะเขาจะเรียกว่าร้านกระจก
อ่า
อ่าเพราะว่าเป็นร้านเดียวที่มันติดกระจกสองฝั่งอ่ะ
อ่าอ่า
เอาละ
เวลาเรานั่งมองแบบอะไรเงี้ยเราก็จะแบบแอบดูนู่น
อย่าไปไม่อย่าเรียกร้านกระจกเลยอยู่รัชดาใจคอไม่ดีกว่าเขาปิดร้าน
ใครมากินผมจะรู้ดีว่าอาหารทะเลเนี่ยว่ายว่ายน้ำอย่างกุ้งที่เรากินอยู่เนี่ยว่ายน้ำหน้าร้าน
อันนี้ขอชมก่อนเลยนะเพราะผมอะเห็นตั้งแต่น้องอินเสิร์ตกันละเดินไปดูแล้วแบบเฮ้ยย่างดีนี่หว่าคือย่างแล้วกลิ่นของกุ้งที่โดนเปลือกนิดนึงอะมันจะหอมติดออกมาเหมือนเวลาเรากินพวกปลาหมึกย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความสุกดีมากๆคุณภาพกุ้งดีดีเลย
แต่เมนูที่อยู่ในความทรงจำเลยนะ ที่มากินร้านนี้แล้วเหมือนแบบโหอร่อยว่ะพอครั้งแรกที่มาที่เนี่ยพี่ทีบอกว่าเฮ้ยพี่เหมือนเล่นเสร็จหรืออะไรสักอย่างอะแล้วบอกว่าเฮ้ยไปร้านเพื่อนผม
อืม เออมา
ชื่อไอ้เสือกเจ้าของร้าน <laughs> เป็นเอา
อย่าเอา
เด็ก
ฉายาฉายา
เด็กว่าชื่อลาวุธไงอย่างนี้อ่ะฉายาของเรา
ถั่วเหี่ยวครับผมใช่
ส่วนเพื่อนของพิธีที่เป็นเจ้าของร้านเนี้ยฉายาของเขาคือเสือก
เสือ <laughs> รุ่นพี่ตั้งฉายาเด็กใหม่ก็จะแบบนั่งรวมๆกันใช่ไหมครับพวกพี่ก็จะแบบเฮ้ยมึงอ่ะชื่อนี้แล้วกันมึงอ่ะชื่อนี่
อ๋อชื่อจากรุ่นพี่
แล้วแบบเฮ้ยมึงชื่อนี้แล้วกันแล้วไอ้ไอ้เพื่อนผมอ่ะแม่งหันมาครับผมผมแหละครับบอกไม่ใช่มึงเสือกหมายถึงหมายถึงคนนี้
อ้าว
มึงก็เลยชื่อเสือกไปเลยแล้วกัน
จังหวะดีจังหวะดี
เรียบร้อย ร้านเนี้ยต้องบอกว่าวัตถุดิบเนี่ย ผมแบบประทับใจเขาใช้ของดีครับ อย่างพวกอาหารทะเลนี่คือสดตลอดแน่นอน เคยกินถึงเช้าแล้วก็ตอนตื่นแล้วก็คุณพ่อเขาว่าขับออกไปซื้อเลยมหาชัย
แต่อันเนี้ยผมขอติกุ้งนิดนึง อันนี้ฝากไปถึงเจ้าของร้านแล้วนะ คือร้อนไป นะ
มาเขาเพิ่งเผาเสร็จไอ้บ้า
ร้อนไป เนี่ยลวกไม่เป็น ลวกก็ร้อนมืออยู่เลยเนี่ย
เผาเว้ย
คุณดูมันกุ้งก่อนอ่ะคุณดูมันกุ้งก่อนนะ บอกเลยว่าย่างหัวแบบ ดีมาก
มันอยู่ที่การย่างด้วยนะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าย่างสุกไปเดี๋ยวหัวก็แข็งๆมาอ่า
กุ้งบางที มันก็แข็งเออ
ไม่ได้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  อันนี้ต้องไฟแบบห้ามแรงด้วยนะพอดีพอดี
อ่ะเสือกมาพอดีเลยเสือกมานี่เร็วเสือกมาเร็ว
อันนี้เรียกหรือว่าด่านะเราเนี่ย
เรียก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 
เสือกมาเนี่ยอะไรขอโทษทีฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ มาแล้วครับ
ที่ผมบอกไว้ว่าวันนี้จะมาโปรโมทสองท่านนะครับท่านหนึ่งกำพร้างานอยู่ฝั่งนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งกำพร้าเมียอยู่ทางนี้นะครับ
สวัสดีครับก็ชื่อเสือกเลยแล้วครับ
เอาเอาชื่อเล่นจริงๆก็ได้
เอาชื่อเล่นจริงเลยครับชื่อเล่นจริง
ชื่อเสือกเป็นชื่อในที่โรงเรียนเก่านะชื่อเต้ครับชื่อ
นี่
พี่เต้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 
อ่า
เดี๋ยวนะเจ๊หน่อยเนี่ยคือแม่ของเสือก
อาครับเป็นน้องสาวของพ่อครับ
แล้วตอนนี้คือก็โสดอยู่เนาะ
ครับ
ครับอ่า
รับรับไปก่อนรับรับไปก่อน
เนถอดแมสโชว์ความหล่อนิดนึงเดี๋ยวคนมาจำไม่ได้นี่
เอางี้ใครอยากกินกุ้งเผาฟรีคุณต้องเลือกแฟนดีๆ
ไม่ล่าสุดวันวันก่อนมีสาวมานั่งกินก็บอกอ้าวอยู่ดีก็เลี้ยงเบียร์ให้เขาเฉย
เอา
อ่านี่ใจดีเห็นไหม
ไม่ใช่ละ
ผมเข้ามาในร้านอ่ะผมเห็นเลยบรรยากาศร้านคุณอ่ะลูกค้าน่ารัก
ลูกค้าสวยมาก
จริงหรือเปล่าว่าลูกค้าที่นี่น่ารักน่าควรมาดูลูกค้า
ต้องสักหลังเที่ยงคืนนะครับประมาณตีสองน่าจะ
ปิดร้านปิดยังตอนนั้นร้านปิดยัง
ยังครับปิดประมาณตีห้าครับ
โอ้ เฮ้ยผมได้ที่กินกุ้งเผาใหม่แล้วว่ะตีสองมามีกุ้งเผาให้กินเหรอ
มีครับมีแน่นอน
อ้าวเฮ้ยดึกๆบางทีหิวไง
มาครับมาเลยรับรองว่าที่เด็ดแน่นอนหลังตีสองนะ
เหมือนเป็นร้านต่ออะไรอย่างเงี้ยนะแบบคนแบบเที่ยวมาหรือทำงานเหน็ดเหนื่อยอ่ะก็เอามาหาร้านกิน
กินข้าวมาก่อนเที่ยงคืนนะแต่ถ้ากินวิวมาหลังเที่ยงคืนโอเคไหม นี่ก็คือเนื้อปูผัดผงกะหรี่ดูสีเป็นไงบ้างพี่โค้ดผ่านไหม
ดีมาก
เห็นแล้วแบบอยากพริกน้ำปลาเลยว่ะ
มันออกไปทางกะหรี่อินเดียอะ
กะหรี่อินเดียคังคูไบอะ
ขอชมเนื้อปูก่อนไม่เละคือสดแหละแล้วก็ยังเป็นก้อนอยู่อร่อยเลยความสดใช้ได้ไม่ได้เป็นแบบซี่ๆเละๆเหม็นๆไม่มีเลยสงสัยเลยจานนี้เท่าไหร่เพราะว่าให้เยอะจริง
ตอนนี้หกร้อย
อืมเอามาแย่นะเพราะหกร้อยว่าโอเคเลยอันนี้หกร้อย
เนื้อปูเยอะ
เยอะ
ตอนที่ช่วงก่อนโควิดนะช่วงนี้คนจีนยังเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยกันเยอะโหนี่ต้องต่อคิวนะร้านเนี้ยคนแน่นมาก
มากินข้าวเหรอ
ครับ มามาตากแอร์ครับผมเพราะเป็นร้านเดียวที่ติดแอร์เมื่อก่อนด้วยอ่า
เฮ้ยนัตตี้สาธิตโอ้โหสมัยก่อนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมผมบอกก่อนนะครับตอนที่คนจีนเนี่ยเขายังมาเที่ยวกันเยอะๆร้านนี้เนี่ยข้างหน้าร้านเนี่ยชาวจีนนี่ต่อแถวกันยาวเลย
ร้านอร่อยมาก
ครับ
อ้าวเหมือนเดิมนี่
กูกูลืมไป
ว่าผมต้องพูดไง ผมก็แบบเออพี่พูดแล้วผมต้องไงวะผมต้องชงสิ
นี่อันนี้เป็นน้องชายของพี่เต้ครับไหนเปิดแมสแนะนำหน่อยครับนี่สุดหล่อของเรานี่
แย่แล้วว่ะถ้าสาวๆมามันเลี้ยวมันเลี้ยวแน่
เมื่อกี้เราขายพี่ชายมันไป
น้องว่างอยู่ไหม
ว่างอยู่ครับ
เงินแน่มันหยอดด้วย
คุณมาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วกันเอาพี่เอาน้องไปเลย
แถมอย่างอื่นด้วยครับไม่ได้แถมแค่นี้
นี่
แปลกๆละ พี่มันดูหมองอะพี่มันดูหมองอะ
จานนี้อะไรครับ
อันนี้จะเป็นปลาพงหม้อไฟครับเป็นเนื้อปลาสดๆแล้วก็แล่
ไม่มีเนื้อปลานี่ครับ
ครับเดี๋ยวเนื้อปลาเดี๋ยวเราจะแล่มาให้อีกทีนึงครับอันนี้เป็น
จุ่มเงี้ยเหรอ
ใช่ครับคล้ายๆซุกี้
เฮ้ยอันนี้ไม่เคยกินว่ะ
หอยหวานครับ
อ่ามีหอยหวานมาเพิ่มนะครับอันนี้
เป็น เอฟ ซี พี่เอ็ดดี้ครับเห็นพี่เอ็ดดี้ชอบเมนูนี้เป็นพิเศษครับ
ไอ้นี่ตัวใหญ่มาก
เฮ้ยโอ้โหวันนี้หอยหวานตัวใหญ่มากนะ
ดูควันสิครับพี่อันนี้โทษนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเป็นควันมาจากเตาหรือเปล่าไม่ได้มาจากเตานะมาจากหม้อนะฮะ
ควันเพราะฉะนั้นก่อนเอาเข้าปากเช็คอุณหภูมิก่อนที่นี่เขาทำกันแบบจานต่อจานเพราะว่าไม่มีลูกค้า
ไม่เห็นเราผ่านกันอย่างเงี้ยจริงจะบอกว่าเราอยู่ข้างหลังร้านนะเพราะจริงๆข้างหน้าร้านคนเต็มเลยแต่ว่าเรามาอยู่ข้างใน
มากินที่นี่เหรอ
แต่มากินร้านข้างๆให้มานั่งรอ อืมอร่อย
หวานอร่อย
ปลาที่เอามาให้จุ่มด้วยเนี่ยประเภทอะไร
เป็นปลากระพงครับเป็นปลาทะเลสดๆเลยครับแล้วก็นี้ก็เป็นผักเคียง
ปลานี้วันต่อวันหรือเปล่าจ๊ะ
วันต่อวันเลยครับถ้าไม่สดนี่ยินดีแบบไม่คิดเงินได้เลยครับ
นะเพราะว่าคิดค่าข้าวนี่ก็ถ้วยละร้อยละนี่ น้ำก็ร้อยนึง
จานละร้อยหม้อละพัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะน้องเสือกชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเซฟครับ
เสือกกระเซฟ
เสือกด้านพ่อไม่ได้ตั้ง
อ๋อขอโทษขอโทษ
ไม่แล้วทำไมพี่ชื่อเต้แต่ว่าน้องชื่อเซฟอ่ะ
ผมเป็นญาติเป็นลูกพี่ลูกน้อง
อ๋อไม่ใช่น้องแท้
แท้ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็สาวๆมาก็เลือกจีบเอาเนาะเลี้ยวชอบคนไหนก็เลี้ยวเข้าคนนั้นอ่ะ ระหว่างนี้ผมชิมปลาหมึกให้ดีกว่าปลาหมึกเขาแบบร้านปลาหมึกอาชีพที่มันเป็นแบบไม้ใหญ่ๆเหลืองๆเออมีทาเหลืองๆอ่ะอันนี้ผมไม่รู้ใครมีความรู้ช่วยบอกหน่อยนะว่าเวลาทาออกมาแล้วปลาหมึกสีมันเป็นแบบนี้เขามีซอสลับอะไรพิเศษกันหรือเปล่าอันนี้อยากรู้เองใครที่รู้คอมเมนต์ให้หน่อยอยากรู้จริงๆคือหมึกกระดองนะเขาบอกหมึกกระดอง มันเหมือนแดดเดียวหรืออะไรมาเพราะมันไม่ใช่รสแบบปลาหมึกเฉยๆแต่มันเป็นแบบรสที่เหมือนแดดเดียวหรือซอสอะไรแบบ
ไม่ตอนมากินไม่เคยสั่งวะ
เพราะปกติสั่งอะไรคุณ
คอหมู
เวลาเออผมมาจะกินพวกหมูย่างส้มตำตำถั่ว
อะไร
คอหมูหน่อยคอหมูหน่อย
เออ
ตำไทยเผ็ดๆตำไทยเผ็ดๆอยากกิน
ไข่เค็ม
จะบอกว่าไอ้ปลากระพงเนี่ยไม่รู้ว่าเกรดซาชิมิหรือเปล่าแต่ว่าดูเหมือนแบบเหมือนจะกินดิบได้ แต่แกว่งดีกว่า
จุ่มดีกว่านะครับ
อันนี้คอหมูย่างยังไม่มาก็ขอเนื้อย่างก่อน
เนื้อย่างในส่วนอะไร
เป็นเป็นเสือร้องไห้
ทั่วไปอาจจะยังไม่ต้องแบบถือหากับอันนี้เยอะรอกุ้งนึ่งนมสดไม่รู้เหมือนกันมันอยู่ในความทรงจำผมเลยอะขนาดวันนั้นมาเมาเมานะเออยังรู้สึกแบบพี่อันนี้อร่อยมากอร่อยอร่อยจนสั่งอะเอางี้
มามามาจากไหนโทษที
จำไม่ได้อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ว่าพูดเพื่อแบบปกป้องตัวเองนะ
ไม่ไม่ใช่หลังจากไปที่ไหนมา
ไปไปไปเราเราไปทำงานก่อนไป เราไปทำงานก่อนไปเกะกะ ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีเพราะว่ามากับพิธี
อ๋อพี่ทีเป็นคนดี
โอ้ยถ้ามีแต่เรื่องดีๆเขาไม่เรียกเครื่องจักรสังหารหรอก
เหมือนจะไปงานประกาศรางวัลอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อ
ศูนย์วัด
ศูนย์วัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันใกล้ก็เลยมานี่น่าจะเป็นทรงนี้นะ
ปลาด้วยการต้มของผมแบบจิ้มจุ่มบอกเลยว่าเฉียบเฉียบเลย อืมดูเลยต้องแบบเท่านี้เลยนะอย่าสุกกว่านี้นะ
เราไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือเปล่าให้ไฟมันอ่อน
เหมือนมันมันมีเดียมไปเรื่อยๆเนาะไม่เดือดมาก
อืม
มันพลาดยากในการลวกด้วยแบบอุณหภูมิเท่านี้
มึงจิ้มอะไรวะ
seafood นิดนึงบางๆก็ผมอยากให้เก็บความหวานของเนื้อปลาไว้อยู่ให้แค่เติมเปรี้ยวอ่อนๆนี่ห้ามจิ้มเยอะด้วยนะถ้าจิ้มเยอะมันจะกลายเป็นเค็มไป
เออบางๆกำลังดี
ต้องบางๆให้แบบน้ำออกในปลาเนี่ยออกมาแล้วแบบหวาน
ๆกินไปเลยแบบไม่จิ้มก็ได้นะ
ได้เหมือนกัน
อันนี้เป็นเมนูประจำของพิธีครับ
<laughs> คอหมูย่างครับผม
ปริมาณไขมันกำลังดีด้วยนะที่เห็นนะไม่มันจนแบบโอ้ยกินไม่ไหว
ของที่ร้านจะเป็นเนื้อเราคัดมาพิเศษเป็นเป็นตัวเนื้อเกรด เอ ครับจะมีราคาแพงกว่าคอหมูทั่วไปซึ่งมันจะน้อยน้อยนิดนึงครับ
น้อยนิดนึงมันเป็นมันแทรกมันไม่ใช่มันแบ่งกับเนื้อไอ้อย่างนั้นนะคือผมว่ามันไม่ค่อยดีเป็นตัวที่แบบอาจจะส่วนที่มันมันไป
ข้อหมูดีเลยครับอร่อยมาก
นี่เป็นเมนูประจำของพิธีครับมาที่ไรต้องมีจานนี้แน่นอน
บางทีไม่จิ้มแจ่วเขาบางทีจิ้มน้ำจิ้ม seafood
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
อร่อยเฉยเอออร่อยดี
จะบอกว่าที่เนี่ย
อย่างใหญ่อะ
เห็นตั้งแต่ทางเข้าหน้าร้านแล้วว่าจะมีปูทะเลเป็นอยู่ แล้วไซส์อ่ะผมดูใหญ่มาก
ตัวนี้นี่ต้องแบบหลักพันกว่า สองพันขึ้นมานะเพราะว่านี่คือกล้ามข้างหนึ่งเนี่ยหูใหญ่มาก
ใหญ่มากเทียบกันหน้าอุ้ย อ๋อเปลือกร่วงเปลือกร่วง
กินอะไรกินอะไรพี่
เฮ้ยโอ้โห
ทุกคนกินอะไรครับ
เฮ้ยควันยังออกอยู่นะ กินดีไหมวะ
ดีไหม
โคตรดีผมไม่เคยกินปูที่มันใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะสดมาก
เพราะมันเป็นอยู่
เพราะมันเป็นอยู่ใช่ไหม
มันเป็นเลยครับ
อันนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ให้ให้เมียกิน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ๋อเดี๋ยวแนทมาด้วยอ๋อดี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 มามามา
เดี๋ยวมา
เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้คนที่คุยสนุกกว่าพิธีคือเมียพิธี
ใช่
มือมือสำเนียงท่าทางไปหมดยิ่งอยู่ตรงไฟแดงเมื่อก่อนนะโอ้โหลำ
เดี๋ยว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 
พิธีจอดรถแล้วน้องๆขึ้นมาด้วยกันมา แนทมาจากไหนอะ
เอามาจากบ้านพี่ เมื่อเช้าเมียมาส่ง
หมายความอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม
มันของดีว่ะ
อ้าวเหรอขอโทษ
อันเนี้ยขอโทษนะเป็นเมนูที่ดูรับชาวต่างชาติและชาวจีนมาก
เอ็ดดี้เชิญ
ไหน
โอ้ย หัวใจจะวาย
นี่ไงอยู่นี่ไงนี่ไง
โอ้หมูหยองอื้อเลย ถ้าใส่กุนเชียงมาปั๊บผมจะชอบทันที
แม่เราแค่ชอบกุนเชียง
ต้องดูก่อนที่นี่ใส่กุนเชียงเปล่าแต่ว่าน่าจะเป็นสูตรที่กุนเชียงมาแล้ว
นี่ก็เป็นหนึ่งร้านเลยแบบครับที่ดูดูรายการเราบ่อย
ผมว่าอร่อยปกติข้าวอบสับปะรดจะไม่ค่อยใส่ปลาหมึกป่ะ
ใช่นะปกติมันจะเป็นกุนเชียง
เนื้อไก่
เอ่อถั่วถั่วมะม่วงหิมพานต์
ไอ้แล้วกูตักอะไรเยอะแยะเนี่ยพอ
คือหลายคนไม่รู้ว่าพี่เอสเขาชอบกินกุนเชียงมากแต่พี่ทีพี่ทีรู้ใช่ไหมล่าสุดน้องทำงานพลาดโกรธมากหูหน้าแดงเลยทุกโต๊ะน้องไม่หยิบกุนเชียงมาจากหลังรถอึ๊บ
ทำไมง่ายจังวะ โอ้
แล้วน้องหยิบออกมาอย่างนี้เนี่ยนะ
เอ๊ะ
อย่ากดนะอย่ากดนะอย่างเงี้ย
หายโกรธอย่าหายโกรธเลยอย่าหายโกรธเพราะเจอแกข้างนอกถ้าทำอะไรแกกูหยิบพกกุนเชียงไว้ด้วย
เอ้ยง่ายดีวะ
อ่ะคุณกินหน่อยเอ็ดดี้ว่าไงอร่อย
อร่อย
กูรู้แล้วทำไมบอกอร่อยหวานหวานเลย
ข้าวอบสับปะรดมันจะหวานด้วยตัวมันอยู่แล้วเพราะว่าน้ำจากสับปะรดอ่ะมันจะลงมาในข้าวด้วยส่วนหนึ่ง
เฮ้ยก็ไม่ได้หวานมากเกินไปนะผมว่าหวานกำลังพอดีพอดี
ต้มตำเนี่ยผมกินมานานแล้วอร่อยอร่อยแบบผ่านเข้าขั้นเลยคือสามารถ mark ร้านนี้ไว้กินตอนตีห้าได้ว่าอยากกินกุ้งเผาส้มตำส้มตำตำดีเผ็ดแบบไทยแบบอือหือ
เป็นต้มยำกุ้งแม่น้ำครับอันนี้เป็นหนึ่งในเมนูแนะนำของทางร้านครับ
หลักๆเวลาคนสั่งพวกต้มยำกุ้งอย่างเงี้ยไม่ค่อยอยากกินเนื้ออะไรหรอกแค่เอามาประดับเพราะว่าอยากได้พวกหัวน้ำหัวกุ้งลงไปในในน้ำเพราะถ้ากินคุณกินกุ้งเผาดีกว่าแต่อันเนี้ยผมว่ามันวัดวัดกันที่น้ำเดี๋ยวมาดูว่าน้ำแรกเป็นไง โอ้โห ซุปเปอร์ครีมน้ำ rich มากเลยอ่ะคือมันนวลหวานเค็ม ถ้าเอาเส้นสปาเกตตี้ไปผัดแล้วรองวดอ่ะก็จะกลายเป็นคาโบนาร่ากุ้งต้มยำต้มยำแม่น้ำ
เข้มมาก
เข้มมากเหมือนคาโบนาร่า
มา
โอ้ ร้อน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 
วาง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 
ตกใจเลย
คือบอกไม่ได้ว่าร้อนร้อนร้อนแต่ไม่ได้ยินใช่ไหม
ไม่ได้ยิน
กุ้งนึ่งนมสดมองตอนแรกมันจะเหมือนกับเป็นสังขยา
อ่ามองอีกทีปุ๊บ
กุ้งนี่หว่า
อันหน้าตานะผมยังไม่รู้รสชาติไงผมมองแล้วเหมือนไข่ตุ๋นที่มีรสหัวกุ้งอะไรอย่างนั้นนะนะตัวกุ้งเนี่ยก็จะมีรสเปลือกที่อร่อยกับหัวกุ้งที่มีรสแบบเข้มข้นมันๆลงมาพอผสมกับตัวไข่ตุ๋นเนี่ยทำให้รสอร่อยเหมือนเวลาทานซุป lobster เข้มๆ
เออ มันไม่แบบไม่ไม่เชิงนุ่มนวลอะดูหนักแน่นนะอันเนี้ยหนักแน่น
เฮ้ยอร่อย
เหมือนมันเป็นเมนูลับนะเมื่อก่อนผมก็ไม่ไม่รู้จักว่าเออมันคืออะไรแต่แบบไอเสือบอกต้องสั่ง
เฮ้ยอร่อยจริงว่ะมันหวานละมุนอ่ะ
แล้วตอนนี้นะครับ คุณพ่อได้นำปูม้านึ่งมาให้อีกหนึ่งจานนะครับ โดยมีคำกำชับมาด้วยว่ามาจากมาจากจังหวัดอะไรนะครับพ่อ
อันที่สุราษฎร์สุราษฎร์มาจากเครื่องบินฮะมามานี่เขาน็อกน้ำแข็งมาทำให้น้ำแข็งแห้งมาแล้วก็ลงมาที่ก็ให้ใส่น้ำมันก็เป็นเหมือนเดิมลงแช่น้ำเดียวเดียวเป็นถ้ามันใส่ยามันจะไม่เป็นไม่ได้
อันนี้คือน็อกขึ้นเครื่องบินมาเหรอคุณพ่อ
ขึ้นเครื่องบินฮะ
ยังยังยัง ตกใจ
ไอ้ทางร้านเขาจะจำหน่ายเขาจะไปรับที่สนามบินกลับไปที่มหามหาชัย ครับ
อ้าวมามากินปูหน่อย สดแบบน็อกน้ำแข็งมาไม่ได้ขนาดเก็บว่ายน้ำนะแต่ใช้ได้โหอิ่มมากเลยอ่ะเหมือนกินข้าวบ้านเพื่อนเลยอ่ะ
เออใช่บรรยากาศเหมือนบ้านเพื่อน
ชอบจานไหนกันบ้างแต่ละคนแนทแนทแนทคุณเอาอะไรไหน
เอาที่โดดเด่นตอนนี้เลยนะหอยหวานเออมันแซงทุกอย่างขึ้นมาเลยอ่ะจริงๆทุกอย่างอร่อยนะแต่ว่าหอยหวานมันติดอยู่ในใจมาก
คุณคุณชอบอะไร
ถ้าไม่นับกุ้งนึ่งจะชี้ข้าวอบสับปะรดนั่นก็ดูไม่มีอารยธรรมไปหน่อยนึงโทษโทษนี่แล้วกันปลาเนี่ย
นี่มาแปลกละ
ผมว่าผมชอบปลากระพงเริ่มเข้าใจมันมากขึ้นว่าเอ้ยปลามันอ๋ออร่อยอย่าง
เราต้องแบบห้ามห้ามสุกห้ามสุกสุกไม่ได้เลยพิธีวันนี้คุณมาแบบ
เอาเมนูที่คุณไม่เคยกินนะไม่เอาคอหมูย่างนะไม่เอาคอหมูย่างคอหมูย่างรู้แล้ว
คอหมูย่างนี่แหละ
ให้วง jetset'er ได้กินกับเมนูเดียวเลย
เอาจริงอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมาพอดี
หอยแครง
หอยแครงมันจะแบบจุยซี่จุยซี่อ่ะไม่แห้งนะอ่ะเวลามาข้าวหมูย่างตำถั่วหอยแครงข้าวเหนียว
แค่นี้
มากับแฟนสองคนก็จะกินประมาณนี้
อ่ะพี่โค้ดกินอะไร
ผมต้องยอมรับเลยว่ากุ้งนึ่งนมสดคุณดีจริงๆมันอูมามิมันอร่อยมากนวลแล้วก็กุ้งเผาที่นี่ปูทะเลที่นี่ไม่ผิดหวังส่วนหม้อหม้อไฟนี่ผมบอกเลยว่า the best ละเยี่ยมอ้าวคุณอ่ะ
ถ้ามาคนเดียวสั่งกุ้งนึ่งนมสดรอนานหน่อย
แต่อร่อยจริง
มันต้องกินอ่ะนั่นเหมือนแบบมานี่ก็ต้องกินอันเนี้ยเออ signature อ่ะนะแต่ถ้าถามผมส้มตำควรกินมากที่นี่แซ่บ
ที่เด็ดสุดจริงๆผมว่าเอาจริงนะจากใจเลยปิดตีห้า
ที่ชอบ
เวลาปิดตีห้านี่
จริงจริง
อาหารระดับนี้ปิดตีห้าได้
มีเมนูที่เขาอยากแนะนำสองอันสุดท้ายเป็นเมนูแนะนำของร้าน
อันนี้คืออะไรนะ
เนนกระโดดกำแพง
มันต่างกับพระกระโดดกำแพงยังไง
มันจะคล้ายๆซุปหูฉลามครับแต่ว่าด้วยความที่อย่างทางร้านเราเนี่ยจะไม่มีหูฉลามอยู่ในที่เราขายมันก็เลยเป็นเครื่องมันจะน้อยกว่า
อ๋อแทนที่จะเป็นพระก็เลยเป็นเนน
อ๋อ มีอะไรบ้างครับในนี้
หน่อไม้ทะเลกระเพาะปลากุ้งเต้าหู้ทอดเห็ดหอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ดีนะรสชาติค่อนข้างเหมือนกินเหลาโรงแรมกินอะไรอย่างงี้นะ
ครั้งแรกที่ผมไปอ่านชื่อเมนูภาษาอังกฤษมาผมยังงงนะครับ Buddha Jump Over the Wall
Buddha Jump Over the Wall
อร่อยจนพระต้องกระโดดออกมาเพื่อ
เพื่อกิน
ชิม
อันนี้คือพอดีน้องๆทีมงานมาถึงก่อนแล้วพอดีน้องๆทีมงานบอกอร่อยก็เลยบอกสั่งให้พวกพี่ๆเพราะว่ารู้ว่าพี่อิ่มแล้วเดี๋ยวเขาจะกินเบิร์ดนั่นเอง
อ๋อ
ใช่นี่คือผล
ดูจากการทอดฝีมือนายไม่ธรรมดา
หวานไหมครับ
จะเหลือเหรอ การทอดและการใช้แป้งน่าสนใจเนื้อปลาข้างในเหมือนยังไม่โดนความร้อนมากน้ำมันคงจะร้อนฉ่าสิท่าไม่แล้วไอ้หนู ฉันจะชิมฝีมือนายกับพ่อครัวของนายเอง
คนละครเลย
มังงะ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 
มังงะมังงะ
ไม่ยากแค่ฟังเสียง อุ้ย
ถุยด้วยถุยด้วยขาขาขนาดนั้นทุน
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์
สีสันความกรอบเทียบได้กับแหลมเจริญ ผมชิมให้เอง อืมไม่มีกลิ่นน้ำมันหืนติด อืมดีแค่เห็นเนื้อก็รู้แล้ว ว่าทอดได้ยอดเยี่ยม เชฟคุณเก่งมาก
สำหรับคนไหนที่สนใจอยากมาทานอาหารทั้งหมดนี้ก็เชิญชวนได้นะครับ
อืมขายเลยดีกว่าขายเลยดีกว่า
อ่ะบอกร้านหน่อย
สี่แยกห้วยขวางครับ สามารถจอดรถได้ที่ซอยประชาสงเคราะห์สี่สิบ ครับ เรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนมาทานได้นะครับ ถึงตีห้าครับ
ผมขอชื่อร้านกับเวลาเปิดปิดอีกทีฮะ
สตรีท seafood ครับ by หน่อยครับ search ใน Google ได้เลยครับ
แล้วเปิดกี่โมงฮะ
เปิดประมาณหกโมงเย็นครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ น่าจะเรียบร้อยดีอาหารอร่อยมากเลยพิธีร้านเพื่อนพิธีเจ๋งมากเลย
ดีดีผมกินมาตลอด
อยากให้ร้านเขาขายดีๆเนาะเหมือนกับโชว์ของที Jetset'er ติดต่อทางไหนพี่ใช่ไหม
ติดต่อได้ทุกช่องทางครับ ก็สามารถดูใน ไอ จี ก็ได้มีเบอร์ผู้จัดการอยู่
อ่าเบอร์ขึ้นตามนี้
อ่ามีเป็นเบอร์พี่ท็อปเบอร์แนทเบอร์อะไรโทรได้หมดเลย
ขึ้นทับหน้าพิธีเลย อยากขายของ
ครับ
เบอร์ทับเลย
ติดต่อทาง Music Move ก็ได้นะครับถ้าจะติดต่อเข้าบริษัทตรงๆก็ได้ หรือจะติดต่อผ่าน ไอ จี ก็ได้ก็เข้ามาดูว่าผมมีให้เบอร์ไว้แล้วใน ไอ จี ผม
โอเค
ที เจ็ด
ใครที่คิดถึงเพลงของ jetset'er อยากไปฟังกัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นมี discount เยอะมาก โทรไปคุยกันดู แถมมีพี่หมูไปเล่นด้วย
อ่าพี่หมูเล่นด้วยทุกงาน
แล้วถ้างานไหนให้พี่มีพี่เอสอยู่ ลองโทรคุยกับพี่ทีดูถ้าไหนเขาเกียร์อะไรกันได้ ลองคุยกันดูในกรุงเทพนะ อาจจะไปได้ไปช่วยได้ในกรุงเทพ
ได้ข่าวว่าแบรนด์นี้หน้าตาดีด้วยนะมือกีตาร์หน้าตาดีมือกลองหน้าตาดีด้วย
ใช่ใช่
โอ้โหผมบอกเลยสาวๆจ้างไปไม่มีผิดหวังแน่นอน
อ่าแล้วก็ฝากเพลงพี่ทีด้วยเพลงใหม่เพลงชื่ออะไรบ้างครับพี่ที
นั่งอยู่จนเช้าซิงเกิลแรกนะครับซิงเกิลล่าสุดเลยก็คือตั้งใจมารักข้างเดียวอยู่แล้วอ่าติดดูดู เอ็ม วี ได้ได้
แล้วก็เดี๋ยวสักพักคงมีเพลงใหม่ออกมาให้เรื่อยให้ตามกันนะครับไปตามที่ YouTube เพลงช่อง
จริงๆ ช่องของเอ่อ Official ก็เป็นของค่ายแหละ มี record
มี record
นะครับอ่าแต่ถ้าติดจะติดตามพวกเพลงที่ผม cover เองอะไรเองอะไรเงี้ยก็เข้ามาดูได้ในช่อง ที เจ็ด Official Music
โอเค
อ่าก็จะเป็นแบบร้องเพลงคนอื่นบ้างร้องเพลงตัวเองบ้างอะไรเงี้ยครับ cover ไปเรื่อย
พี่ที่แกะพุกเซย่าด้วยนี่เนี่ย
ๆอ๋ออันเอออันนั้นอีกช่องหนึ่งอันนั้นอีกช่องหนึ่งมันมีช่องเนิร์ดที่แบบว่าต่อ figure งานปั้นพวกแบบเซนเซย่าล้วนๆ
อันนั้นชื่อช่องอะไรอ่ะ
ชื่อช่องว่า T Break อ่าก็เหมือนแบบพักจากงานร้องเพลงมาทำงานอดิเรกอะไรประมาณนี้
มีโอกาสว่าเดี๋ยวไปแจม
เออเออเออน่าสนใจนะเออเออ
ไว้เจอตามโชว์นะพี่ทีนะ
ครับผมได้เลยครับ
ขอบคุณพี่ที
ขอบคุณเสือร้องไห้มาก ๆ เลยครับผม
แล้วเสือกอ่ะ
อ้าวไปไหนแล้ววะเอามาเอามาเข้าไหม
ไอเสือกไม่ต้องแล้ว ผมว่าคนมาตอนนี้คนวิ่งเข้าหาไอเซฟหมดแล้ว เสือกเรื่องของมึงนะ
ตอนเนี้ยคนคอมเมนต์แล้วเอาขอ warp พี่เซฟหน่อย warp พี่เซฟหน่อยไปเดี๋ยวไปพิมพ์ให้
ครับ
บ๊ายบายครับ
คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ